เอส ครับนี่คือรอบรองชนะเลิศครับเป็นการเจอกันระหว่างสโมสรตำรวจนะครับกับสิริบูรพานะครับเป็นชายคู่ฟรีสไตล์ด้วยนะครับหลังจากที่เมื่อเช้านี้เราได้ดูนะครับตั้งแต่รอบแปดทีมมาสนุกสนานครับเดี๋ยวมาดูผู้ตัดสินนะครับในรอบรองคู่ที่หนึ่งกันนะครับ อาจารย์บวรพักกันหะเสลาครับผู้ช่วยผู้ตัดสินครับอาจารย์พงษ์รัตน์โพธพันธ์ครับผม
ครับผมสำหรับรายชื่อนักกีฬาและเกียรติประวัติของทั้งคู่นะครับทีมสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิกสว่างครับหรือว่าสโมสรตำรวจครับมาในเสื้อสีเลือดหมูครับกางเกงสีดำนะครับมีทางด้านพันตำรวจโทสมพรใจสิงหนครับแล้วก็ทางด้านสิบตำรวจตรีธนพลทรัพย์เย็นนะครับ
เด็กหลังครับ ต่อไปเป็นการแข่งขันระหว่างทีมสโมสรตำรวจกับทีมสิริบูรพา
ส่วนทางด้านทีมศิริบูรพาครับในเสื้อสีเขียวครับนำทีมโดยแสนไกลดาวเรืองและทางด้านเทวกุลละวิโรจน์นะครับ
สิริบูรพาไฟส่งลงสนาม
ครับ ทางช่องทางออนไลน์เราก็ยังมีการถ่ายทอดสดทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง
สองทีมพร้อม
YouTube ครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเริ่มแล้วครับเกมนี้
เริ่ม ศูนย์ ศูนย์
แต้มแรกครับเป็นเกมส่งของสิริบุรพาครับเสิร์ฟมาช่องกลางครับ เปิดตัวยกเข้ามาแล้วลูกหนีเอาเลยครับยกไม่เข้าจุดครับจังหวะนี้ครับ
สิริบูรพาได้แต้ม
เป็นแต้มแรกของสิริบุรพาครับจากเกมเสิร์ฟครับ
เอาละครับดี
ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายทั้งสองทีมนะครับทางด้านของสโมสรตำรวจเนี่ยพลิกมาในช่วงท้ายเกมเลยนะครับ
พร้อม หนึ่ง
แล้วเล่นกันเต็มที่เลยนะครับยี่สิบห้า
ศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับแล้วเสิร์ฟเข้าช่องกลางมาอีกแล้วครับเปิดได้อยู่แล้วยกกลับเข้ามาแบบนี้แก้ตัวได้แล้วครับ
แต้มครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
ครับผมเป็นคะแนนตีเสมอนะครับของทีมสโมสรตำรวจนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับในช่วง เริ่มเกมได้ไม่นานนะครับของเกมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศครับผู้ชนะจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับ
พร้อม
ส่วนผู้แพ้จะชิงอันดับสามนะครับหนึ่งต่อหนึ่งครับธนพลทรัพย์เย็นครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับลูกนี้ครับโอ้โหเป็นแต้มครับของทางด้านทีม
หนึ่งเท่า สิริบูรพาได้แต้ม
สิริบูรพา
เหมือนพื้นรองเท้าจะลื่นหรือเปล่าครับธนพลทรัพย์เย็นลูกเมื่อสักครู่นี้
พร้อม
มาชมเกมเสิร์ฟของจีนอุดรครับ
สอง หนึ่ง
แล้วเสิร์ฟโอ้แล้วช่องกลางอีกแล้วครับ
ดี สิริบูรพาได้แต้ม
เจาะช่องกลางทั้งสองคนเลยนะครับผมเกมเสิร์ฟของกล้วยลูก แรกนี่ก็เข้าที่ช่องกลางเหมือนกันนะครับ แล้วมีผลถึงสองแต้มเลยครับเกมเสิร์ฟช่องกลางในช่วงต้นเกมของสโมสรตำรวจครับ
เอาละครับใช่ครับต้องบอกว่าในช่วงเช้านี้เอาชนะทีมคาบีแอร์มาอย่างสนุกนะครับในจังหวะการเสิร์ฟเช่นเดียวกันครับลูกเสิร์ฟของเทวกุลลวิโรจน์ครับเสิร์ฟออกครับลูกนี้
พร้อม สาม หนึ่ง ออก
เอาเลยครับเสิร์ฟเสียเองเหมือนกันครับผมสิริบุรพาลูกนี้ครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
มาชมเกมเสิร์ฟแรกในเกมนี้ของ สารวัตรต้นครับ
พร้อม
อดีตทีมชาติไทยนะพี่ต้นนะครับสมพรใจสิงหนนะครับ
สองสาม
สกอร์สองต่อสามครับตามอยู่หนึ่งแต้ม เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับเจาะเข้าช่องกลางมาเหมือนกันครับเปิดได้ยกกลับมาที่จุดนัดพบแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ
สิริบูรพาได้แต้ม
ตัวทำคู่หน้าของทั้งคู่เองเนี่ยเป็นตัวเตะน่าจะเป็นดีกรีในไทยทั้งคู่นะครับ
อ่าถูกต้องครับก็เรียกได้ว่า เป็น นักตะกร้อที่กระโดดเทคตัวขึ้นได้สูงมากทีเดียวนะครับในจังหวะขึ้นฟาดนะครับ
พร้อม สี่ สอง
สี่ต่อสองนะครับลูกเสิร์ฟของทีมศิริบูรพากับแสนไกลดาวเรืองครับจี้ไปใส่ทางด้านธนพลสัมเย็นเปิดหัวจังหวะแรกสมพรใจสวนชงขึ้นมาครับเรียบร้อยครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เป็นคะแนนของทีมสโมสรตำรวจครับไล่มาเรื่อยๆแล้วครับ
เอาเลยครับเกมเปิดและเกมชงเริ่มกลับมาแล้วครับสโมสรตำรวจจังหวะเกมล็อกลูกนี้ครับ มาดูบ้างครับว่าเกมเสิร์ฟจะมีเสิร์ฟเอส
พร้อม
เหมือนทางด้านสิริบุรพาหรือเปล่าครับ
สาม สี่
สกอร์สามต่อสี่ครับ แล้วเสิร์ฟลูกนี้เข้าช่องกลางมาครับเปิดแล้วยกขึ้นมาที่หน้าเน็ตแบบนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
ก็ถือว่า ช่วงต้นเกมเนี่ยยังไม่กดดันอะไรกันมากนะในเรื่องของเกมเสิร์ฟนะครับ
อ่าใช่ครับในสถานการณ์ที่ทั้งคู่ก็เรียกว่ายังรอการยืดให้เต็มที่ครับของร่างกายครับ
พร้อม ห้า สาม
ห้าต่อสามนะครับเทวกุลวิโรจน์ครับจีบีดอนครับเสิร์ฟติดเน็ตครับลูกนี้ครับเป็นคะแนนของสโมสรตำรวจไล่ขึ้นมาครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
ก็ยังพยายามจะเลือกเจาะที่ช่องกลางเหมือนเดิมนะครับเกมเสิร์ฟลูกเมื่อสักครู่นี้ของจีนนะครับ แต่ว่าลูกนี้ไม่ข้ามเน็ตนะครับทำให้เป็นแต้มของสโมสรตำรวจนะครับ เดี๋ยวมาชมจังหวะเกมเสิร์ฟของสารวัตรต้นบ้างครับ
พร้อม สี่ห้า
สี่ต่อห้าครับ แล้วเสิร์ฟลูกนี้เจาะหน้าขวาครับเปิดหลุดนิดหน่อยแต่ยกกลับเข้ามาที่เดิมแบบนี้ก็ไว้ใจได้ครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
ก็ถือว่าแก้ตัวได้ดีครับถึงแม้ว่าเกมเปิดลูกแรกจะไม่ได้ดีนักนะครับผมก็กล้วยนะครับ
ครับคืออีกอย่างต้องชมจังหวะการเสิร์ฟของสารวัตรต้นครับสมพรใจสวนครับลูกมันพลิกเด็ดมาด้วยครับแต่ว่าจังหวะแก้ไขมาจากท้ายคอร์ตของน้องจีนครับให้กับแสนไกลดาวเรืองครับฟาดลงไป
พร้อม หก สี่
หกต่อสี่ครับแสนไกลดาวเรืองเสิร์ฟออกครับลูกนี้เอาละครับเป็นคะแนนของสโมสรตำรวจครับแต้มต่อแต้มครับจับตาดูให้ดีนะครับแฟนๆนะครับในช่วงต้นเกมครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
ก็ถือว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเกมเสิร์ฟของสิริบุรพานี่เลือกที่จะเจาะช่องกลางหมดเลยนะครับ
พร้อม ห้า
ซึ่งก็ได้ผลมาแล้วเหมือนกันหลาย
หก
ใช่ครับผมห้าต่อหกครับตามอยู่หนึ่งแต้มครับแล้วเสิร์ฟมาหน้าขวาเปิด
ลูกนะครับ
ยกกลับเข้ามาที่หน้าเน็ตแบบนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกล้วยท่วมโลก
สิริบุรพาได้
แม่
ฉายานี้ต้องบอกว่าคือเป็นนักตะกร้อตัวเตะที่ชอบเตะท่วมบล็อกนะครับผม
แต้ม
ใช่ครับเจ้าตัวมีความมั่นใจมากทีเดียวครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับ
พร้อม เจ็ดห้า
เจ็ดต่อห้าครับเทวกุลวิโรจน์ครับน้องจีนครับเสือไปยังเปิดหัวนะครับธนพลทรัพย์เย็นครับแจ็คร้อยแรงมาขึ้นมาสมพรใจสิงห์หนครับมาที่จุดเหมือนกันครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
นี่ครับ
เกมเตะลูกนี้ต้องบอกว่าร้อยแรงม้าจริงๆนะเจ้าแจ็ค ชงเข้า
เหมือนจะเริ่มเข้าที่แล้วนะครับ
ใช่ครับชงเข้าที่จุดนี่ เตะใส่เต็มร้อยเลยครับ ดูครับจังหวะสอดตัวเข้าใต้ลูกลูกนี้ครับ
พร้อม หก เจ็ด
สกอร์หกต่อเจ็ดครับ เกมเสิร์ฟของสอดตัวเจาะช่องกลางงานเปิดได้ครับจีนยกส่งหน้าเน็ตมาแบบนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
เกมทำของสิริบุรพาตอนนี้ครับ
โอ้ต้องบอกว่าจังหวะชงของเทวกุลและวิโรจน์นี่เข้าจุดนัดพบจริงๆครับเหมือนกับว่า คู่นี้ซ้อมกันมานานทีเดียวครับโอ้โหแต่ว่าต้องชื่นชมครับในเกมรับครับ
พร้อม แปดหก
คะแนนอยู่ที่ แปดต่อหกครับเอาละครับแต้มของสโมสรตำรวจไล่ขึ้นมาครับแฟนๆที่รับชมครับทางเพจนะครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
Facebook Live ไทย พี บี เอส ครับแล้วก็ YouTube Channel ไทย พี บี เอส นะครับก็กดไลค์กดแชร์ครับรวมถึงทางด้านหน้าจอ โทรทัศน์ไทย พี บี เอส Digital เอช ดี นะครับรีโมทเป็นเลขสามครับส่งข้อความคอมเมนต์เข้ามาได้ครับทางแอดไทย พี บี เอส นะครับแอดไลน์ไทย พี บี เอส ครับ
พร้อม
ค่อยๆขยับตามขึ้นมาครับสำหรับสโมสรตำรวจครับ
เจ็ด แปด
โอ้โห สวยงามครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
ถือว่าเกมรับศิริบูรพาตอนนี้เนี่ยถือว่ายังแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมมีจังหวะเปิดหลุดให้เห็นนะแต่ว่าลูกชงก็ยังกลับเข้าที่เดิมนะครับยังไม่ได้แต้มเพิ่มขึ้นมานะสำหรับสโมสรตำรวจนะครับ
พร้อม
มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับเก้าต่อเจ็ดครับ
เก้า เจ็ด
นำอยู่สองแต้มแล้วออกเกมเสิร์ฟเข้าช่องกลางมีหลุดนิดหน่อยครับสารวัตรต้นยกกลับเข้ามาแบบนี้ก็ใส่เต็มข้อครับแจ็คร้อยแรงม้า
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เอาละครับเริ่มจับทางได้แล้วนะครับสำหรับสโมสรตำรวจนะครับเรียกว่าเป็นทีมที่ชอบแรงตายนะครับนี่ใครดูเกมเมื่อเช้านี้ต้องบอกว่าโกงความตายมาได้นะครับสำหรับทีมสโมสรตำรวจนะครับในแบบที่สุดมันครับกับกองทัพบกนะครับ
พร้อม
คือถ้าฉีกหนีเขาไม่พอเนี่ยอย่าไปไว้ใจเขาเลยนะครับ
แปด เก้า
ครับผมนี่ครับอดีตทีมชาติไทยครับเล่นทีมชาติมาสิบห้าสมัยสิบห้าปีแล้วนะต้องบอกกันนะอยู่ในวงการทีมชาตินี้มานานครับสมพรใจซึ้งหนครับแต่ช็อตนี้เป็นแต้มของทีมสิริบูรพาครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
โอ้ลูกเสิร์ฟแต่ว่าต้นนี่มีทัดเน็ตไปหนึ่งครั้งนะครับที่เหลือนี่ถือว่าไม่ได้กดดันอะไรสิริบูรพามากนะเกมเสิร์ฟพี่ต้นนะครับ
พร้อม
เอาเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้
สิบ แปด
ของสิริบูรพาครับลูกกล้วยสิบต่อแปดแล้วเสิร์ฟท็อปตัดเข้าช่องกลางอีกแล้วครับ โยกกลับมาห่างนิดหน่อยไม่เป็นผลครับลูกนี้
สโมสรตำรวจได้แต้ม
จีนอุดรครับเทวกุลและวิโรจน์ที่เสียดายนะครับเจ้าตัวครับ เหมือนจะอยากเกี่ยวลูกทำของ ทางด้านธนพลทรัพย์เย็นเลยครับแต่ว่าลูกมันแรงมากเลยครับนี่ครับแจ็คร้อยแรงมาครับ
คือก็เห็นลูกนี้ยกไปไกลนะนึกว่าแจ็คเองจะเปิดลูกออกมาไกลหน่อยนะครับแต่ว่าลูกนี้เตะปักเลยนะแจ็ค
พร้อม เก้า สิบ
ตามอยู่หนึ่งแต้มครับเก้าต่อสิบครับ แล้วเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดหัวครับ หลุดหลังออกมาแบบนี้แต่ยังไม่เป็นผลครับ
สิริบุรพาได้แต้มเป็นงานสลังครับ
แล้วก็สิริบูรพาขึ้นนำไป สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ
เปลี่ยนแดน
แล้วก็เป็น Technical Timeout นะครับ ระหว่างนี้ครับมีกิจกรรมนะครับมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยโพสต์คลิปนะครับ
เวลาพักครับ
การฟาดตะกร้อการเตะตะกร้อนะครับที่เจ๋งๆของคุณนะครับ ผ่านทางเพจของเรานะครับ เพจ Facebook ไทย พี บี เอส Live Sport นะครับ เราจะมีโพสต์ของกิจกรรมนี้เนี่ยแปะไว้นะครับ ก็ให้โพสต์คลิปของคุณผู้ชมเนี่ยใต้คอมเมนต์นั้นนะครับลุ้นรับเสื้อ สิบ รางวัลด้วยกัน เพราะว่ามีคุณผู้ชมส่งมาถามว่าอยากได้เสื้อแบบที่เราใส่กันเนี่ยต้องทำยังไง
อยากได้เสื้อนะครับผมมีโอกาสแล้วนะครับสำหรับแฟนๆตะกร้อนะครับ
อ่าครับผมถือ
ใครที่เป็นนักกีฬาอยู่แล้วนะครับผมโชว์ความสามารถกันได้เลยนะครับ
อ่าใช่ครับนี่คือรายการดีๆครับอ่าที่สนับสนุนเข้ามาทางสตรีทตะกร้อซูเปอร์แมตช์บายไทยพีเอสนะครับ
ครับ
ครับผม
สำหรับแสนไกลดาวเรืองนี้ก็ เก็บเคยมีชื่อนะครับเก็บตัวในแคมป์ทีมชาติไทยมาแล้วนะครับ
ใช่ครับผมปีที่ผ่านมานะโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะครับในการแข่งขันไทยลีกนะครับ
ครับ ครับต้องมาดูครับว่าความเก่าของสารวัตรต้นครับสมพรใจสวนครับแชมป์คิงครับสิบเจ็ดสมัยครับ
เวลาพักครับสองทีมลงสนาม
เอเชียนเกมสามสมัยครับแล้วก็ซีเกมอีกสาม ห้าสมัยครับจะช่วยทีมสโมสรตำรวจกลับมาได้หรือไม่ครับใน
สิริบุรพาส่ง
ครับผม นี่คือคู่แรกเท่านั้นนะครับในรอบรองชนะเลิศครับ
โอ้โหคู่คู่ที่สองนี่น่าจะเดือดไม่แพ้
พร้อม
ดูเดือดมากครับ
กันนะครับผม
สิบเอ็ด
เอาเลยครับสิบเอ็ดต่อเก้าครับเกมเสิร์ฟของจีนลูกนี้ครับแล้วเสิร์ฟโอ
เก้า
นี่ไงครับ
้
สโมสรตำรวจได้แต้ม
พยายามจะวัดที่เส้นซ้ายครับเกมเสิร์ฟลูกนี้แต่ไม่ข้ามครับ เอาเลยครับแต้มยังนำอยู่เลยครับสิริบูรพา
ครับผมตอนนี้
ต้องมาดูครับว่าจะมีลูกเปลี่ยนเกมจากทางด้านสโมสรตำรวจไหมครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ
พร้อม สิบ สิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดแต้มครับสมพรใจสิงห์หนครับเสือไปลุยยังเปิดหัวนะครับแสนไกลดาวเรืองเทวกุลวิโรจน์ชงมาหน้าเด็ดแสนไกลดาวเรืองครับโอ้โหไม่มีบล็อกนี้เตะสบายเลยครับเจ้ากล้วยครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
ขอแค่ลูกลอยจริงๆนะตัวเตะวันนี้นะครับผมใส่ได้เต็มข้อแทบจะทุกลูกเลยเลยครับ เอาละครับมาดูเกมเสิร์ฟของกล้วยครับ
พร้อม สิบสอง สิบ
สิบสองต่อสิบครับ แล้วเสิร์ฟท้าหัวเน็ตครับ ยังเอาไว้ได้อยู่ครับแจ็คแก้ตัวติด เกี่ยวขึ้นมาแล้วจีนครับสวนโอ้เสียมตัว มีโอกาส ยังไงครับ
ออก
โอ้โห
ออกครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ
ลูกนี้นี่ผมถึงกับนั่งลุ้นแบบนั่งตัวเก่งเลยครับ
เอาแล้วครับ ใช่ครับผมว่าผมเชื่อเลยนะแฟนๆทางบ้านต้องลุ้นเลยจังหวะนี้ครับนี่ครับเจ้าจีนครับยิ้มเลยครับโอ้โห
โอ้โหคือมันหลายจังหวะมากนะลูกนี้นะครับ
ใช่ครับคือลุ้นกันนะครับ
ติดเกี่ยวไปติดเกี่ยวมานะครับแล้วสุดท้ายเป็นแจ็คนะครับที่กระโดดขึ้นมาแล้วแตะหยอดนะครับ
นี่ครับ
แต่ว่า จีนก็ยังเกือบจะแก้ไขได้แต่ว่าลูกนี้มันออกนะครับ
โอ้โหนี่ครับต้องชมครับธนพลทรัพย์เย็นครับแม่เหลี่ยมหยอดลูกนี้ครับแล้วก็แสนไกลโดยเลยที่แปรมาหลังสุดเลยนะครับแต่ว่าลูกมันออกไปครับ
เอาเลยครับ
โอ้สถานการณ์ครับในช็อตนี้ครับมันจริงๆครับ
พร้อม
เกือบจะได้ลูกแซงครับทางด้านสิริบูรพาเอ้ยเกือบจะได้ลูกทิ้งห่างนะครับผม
ครับผม
แต่ว่ายังล็อกไว้ได้อยู่ครับสโมสรตำรวจ
พร้อมครับ
เอาเลยครับ ได้มาหนึ่งแต้มแล้วจะได้เพิ่มอีกไหมครับ
สิบเอ็ด สิบสอง
สิบเอ็ดต่อสิบสองครับเสิร์ฟจี้ไปครับลูกนี้ท่านเทวกุลวิโรจน์ขึ้นมาจังหวะฟาดลูกนี้เรียบร้อยครับหนีออกไปอีกครับแต้มของทีมสิริบูรพาครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้ครับ เกมรับและเกมชงนี่ขอแค่ลูกลอยนี่ไม่เป็นปัญหาเลยนะสำหรับตัวเตะทั้งสองฝั่งนะครับ ต้องดูเลยครับว่าใครจะออกเกมเสิร์ฟกดดันได้มากกว่ากันนะครับ
พร้อม สิบสามสิบเอ็ด
สิบสามต่อสิบเอ็ดครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ของจีนครับ แล้วเสิร์ฟเข้าช่องกลางอีกแล้วครับหลุดมาด้านหน้าแต่ว่าแจ็คเอา โอ้โห
สโมสรตำรวจได้แต้ม
โอ้
แจ็คครับ
ไว้ใจได้ครับจัดเองเลยครับ
ถือ ใช่ครับถือว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากเลยครับสำหรับเจ้าแจ็คร้อยแรงม้าครับธนพลทรัพย์เย็นเลยครับในช็อตนี้ครับเอาแล้วครับแต้มยังเบียดกันจริงๆครับแฟนๆอย่ากระพริบตาเด็ดขาดนะครับนี่คือรอบรองชนะเลิศคู่แรกนะครับ
พร้อม สิบสอง สิบสาม
สิบสองต่อสิบสามครับเสิร์ฟจี้ไปใส่แสนไกลเอาเปิดหัวไปจังหวะนี้ไกลไปจังโอ
โอ้โห้สุดยอดครับลูก
ย
พาได้แต้ม
นี้ครับ นึกว่าจะเสียแล้วเนี่ย
โอ้ต้องชมจังหวะแก้ไขครับพี่ต้นเองก็ไม่กล้าเดินเหมือนกันนะครับกลัวทางด้านของแสงไกลเนี่ยจะใส่เต็มข้อนะแต่ลูกนี้มันต่ำมากนะครับ
ครับ
ทำให้แสงไกลเองกระโดดสอดตัวเข้าไปแล้วก็เหมือนคล้ายๆแตะลงนะครับ ถือว่าเอาตัวรอดไว้ก่อนเลยครับลูกมันไกลด้วยครับ
พร้อม สิบสี่ สิบสอง
สิบสี่ต่อสิบสองครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้วเสิร์ฟเข้าช่องกลางอีกแล้วตัดหัว ไกลไหมครับ ยกกลับเข้าหน้าเน็ตครับโอ้โห
สโมสรตำรวจได้แต้ม
ลูกไม่ว่าจะไกลแค่ไหนแต่ว่าลูกที่สองนี่ต้องถึงหน้าเน็ตนะครับผมสารวัตรต้น
เอาละครับความห่างของคะแนนครับยังเบียดกันอยู่ครับนี้ตามหลังแค่แต้มเดียวครับสโมสรตำรวจครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแฟนๆครับสมพรใจสิงห์หนครับ
พร้อม
ประสบการณ์ในนามทีมชาติไทยครับนักสู้จากอำเภอทองผาภูมิครับ
สิบสาม สิบสี่
กาญจนบุรีครับสิบสามต่อสิบสี่ครับเสิร์ฟจี้ไปใส่แสนไกลเปิดหัวไปที่เดิมอีกแล้วครับไกลไปลูกนี้จังหวะฟาดพลิกเน็ตลงมาครับได้แต้มครับโอ้โ
สิริบุรพาได้แต้ม
โอ้จริงๆตั้งแต่ต้นเกมมาถึงตอนนี้เนี่ย
ห
ครับ
มีหลายจังหวะนะที่แสนไกลเปิดหลุดนะครับแต่ว่าคือต้องชมเกมยกของเจ้าจีนนะครับที่ยกกลับมาแล้วก็เจ้าตัวเองเนี่ยก็เกมทำ
ใช่ครับ
พร้อม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะแสนไกลนะครับ
สิบห้า สิบสาม
สิบห้าต่อสิบสามครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ แล้วเสิร์ฟเข้าช่องกลางมาเอาเลยครับมาช่องกลางอีก
โอ้หลุดเลยครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
แล้วครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับลูกเสิร์ฟครับมายังไงครับลูกเสิร์ฟของเทวกุลลวิโรจน์ครับน้องจีนครับ
โอ้โห แต้มที่แต้มที่ทิ้งห่างถึงสามแต้มนี่คือมาจากช่องกลางนะครับช่องกลางสองลูกนะครับแล้วลูกนี้เป็นลูกที่สามนะครับ
ครับ
มาจากเกมเสิร์ฟที่ช่องกลางล้วนๆเลยนะครับวันนี้สิริ
พร้อม
เกมเสิร์ฟสำคัญนะครับในเหลี่ยม
บุรพา
สิบหก
นี้
สิบสาม
สิบหกต่อสิบสามครับขึ้นนำสามแต้มครับเอาเลยครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
ตำรวจครับต้องมีเกมเสิร์ฟพลิกเกมบ้างครับ
ใช่ครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแฟนๆของสโมสรตำรวจครับ
สี่ส่ง สี่สี่
หรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะพลิกสมหวังนะครับธนพลทรัพย์เย็นครับจะได้เสิร์ฟในช็อตนี้ครับ
พร้อม สิบสี่ สิบหก
สิบสี่ต่อสิบหกครับตามหลังอยู่สองแต้มครับต้องการจุดเปลี่ยนครับโอ้โหยังไม่มาครับลูกเสิร์ฟของเจ้าแจ๊คครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
คือตอนนี้แต้มเป็นรองแล้วนะครับดังนั้นถ้าเสิร์ฟแค่ข้ามเนี่ยไม่น่าจะเป็นผลดีนะต้องใส่เต็มข้อแล้วนะครับแจ็คแต่ว่าลูกนี้น้ำหนักไม่พอครับติดเน็ตครับ
พร้อม
เอาเลยครับ
สิบเจ็ด สิบสี่
สิบเจ็ดต่อสิบสี่ครับระยะห่างสามแต้มครับแล้วเสิร์ฟเจาะซ้ายมาครับยกเข้ามาลูกหนีเอาติเกียว
โอ้โห
โอ้สโมสรตำรวจได้แต้ม
ยังจะอุตส่าห์จะเกี่ยวได้อีกนะครับ
ใช่ครับคุณปอมครับจังหวะนี้เหมือนกับว่า
โอ้มีรอยยิ้มเลยนะครับ
เออแต่ว่า ช็อตที่ข้ามไปแล้ว คือมัน แก้ไขมาในช็อตที่สองนี้มัน ออกหลังไปครับ
พร้อม สิบห้า
แต่ยังคงนำอยู่ครับ
สิบเจ็ด
ครับ
สิริบูรพาครับ
ตามหลังแค่สองแต้มครับเสิร์ฟจี้ไปใส่น้องจีนครับชงขึ้นมาได้เด็ดแสนไกลดาวเรืองครับโอ้โหฟาดไม่เหลือเลยครับ
สิริบุรพาได้แต้ม
โอ้วันนี้มาล็อกร้อยเลยครับในเกมนี้ครับ สำหรับสิริบุรพาครับ สอดตัวเข้าใต้ลูกลูกนี้แล้วก็ใส่เต็มข้อเลยครับ
พร้อม
เอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟของเจ้าจีนลูกนี้ครับ
สิบแปด สิบห้า
สิบแปดต่อสิบห้าครับนำอยู่สามแต้มเจาะหน้าขวามาครับแจ็คเปิดยกเข้ามาแบบนี้ก็ใส่เต็มข้อครับแจ็ค
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เอาละครับดูสังเกตสังเกตจังหวะลูกเสิร์ฟนะครับของทางด้านทีมสิริบูรพานะครับพยายามจี้มาทางเจ้าแจ็คนะครับ เพื่อที่จะหาจังหวะให้หลุดให้ได้ครับแต่ว่าจังหวะช็อตนี้ครับต้องชมครับธนพลทรัพย์เย็นทำได้ดี
พร้อม สิบหก สิบแปด
สิบหกต่อสิบแปดครับตามหลังสองคะแนนครับช่วงท้ายเกมครับพลิกเนตไปโอ้โหยังเก็บได้ครับน้องจีนขึ้นมาแสนเก้าลูกนี้
สิริบุรพาได้แต้ม
เกือบได้ครับ
เสิร์ฟเข้าช่องกลางห่างตัวก็แล้วครับเสิร์ฟพลิกเน็ตก็แล้วครับยังเอาไม่อยู่เลยครับ ยังเอาแต้มจากทางด้านของสิริบุรพาไม่ได้เลยครับวันนี้
จำที่ พร้อม
เอาเลยครับมาชมเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ
สิบเก้า สิบหก
สิบเก้าต่อสิบหกครับ เปิดหนึ่ง ยกเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วก็ยังล็อกไว้ได้ครับ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
เอาเลย
เอาละ
แต้มเปลี่ยนเกมครับ
ใช่ครับแต้มต่อไปที่สำคัญเลยนะครับถ้าตำรวจได้นะครับมีโอกาสที่จะกลับมาได้มากเลยนะครับแต่ถ้าเป็น สิริบุรพาได้นี่หมายความถึงขึ้นแท่นเลยครับ
พร้อม สิบเจ็ด สิบเก้า
สิบเจ็ดต่อสิบเก้าครับตามหลังอยู่สองคะแนนครับเสิร์ฟจี้ไปใส่แสนไกลครับเปิดหัวให้กับ เทวกุลครับเอาเกี่ยวได้ครับเอาละครับลูกนี้สองเรียบร้อยครับ
อ้าวออกครับ
โอ้ยโอครับ
สิริบุรพา
เสียดายครับลูก
ได้แต้ม
โอ้โ
ที่จะเปลี่ยน
นักกีฬาข้างหลังครับ
ห
เกมนี่ไม่มาครับ ตอนนี้
พร้อมครับ
โอ
ยี่สิบต่อ
้
สิบเจ็ด นะครับเป็น Technical Time Out ครับเรากำลังพูดถึงจุดเปลี่ยนเกมเลยนะ
โอ้แล้วมีจังหวะเกี่ยวให้เห็นเลยเลยครับเจ้าตัวสอดตัวเข้าใต้ลูกตรงนี้เตะไม่เต็มข้อครับโอ้โห
โอ้โห โอ้นี่ครับน่าเสียดายมากครับ
ออกไปไกลเหมือนกันนะครับเป็นคืบเลยนะลูกนี้นะครับ
ใช่ครับในช่วง
คือลูกมันจ่อแล้วนะลูกเมื่อสักครู่นี้ถือว่าจ่อพอสมควรเลยครับ
ครับ
คือเราสังเกตเห็นพยายาม ฟาดด้วยเต็มแรงนะสำหรับเจ้าแจ็คนะครับธนพลทรัพย์เย็นเลยครับแต่คือเจ้าตัวเน้นเกินไปครับเสียดายเลยครับนี่ครับเจ้าตัวครับ
โอ้โห
คือถ้าเกิดพูดถึงรอบแปดทีมตำรวจก็ได้จังหวะจังหวะเปลี่ยนเกมในช่วงแต้มแบบนี้เลยนะ
ไม่น่าเลยลูกนี้ครับ เปลี่ยนเกม ในแต้มสุดท้ายเลยดีกว่าครับพี่ใช้คำว่าสองแต้มสุดท้ายเลยครับมาเปลี่ยนตอนนั้นเลยครับ
<laughs> ตอนแรกผมนึก ใช่ นึกว่าจะมาอีกรอบเหตุการณ์นั้นจะกลับมา
เปลี่ยนแบบโอ้โห
อืมแต่ลูกเมื่อกี้แรงไปเสียดายครับเสียดายแต่ว่าต้อง
สุดๆจริงๆครับ
เวลาพักครับ
ยอมรับว่า สิริบูรพาเนี่ยผมว่าเขาเสิร์ฟดีกว่าตอนเช้าอีกนะ
อีกแต้มเดอะเกม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับเกมเสิร์ฟดีครับช่องกลาง เอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟปิดเกมครับของจีน
พร้อม ยี่สิบ สิบเจ็ด
ยี่สิบต่อสิบเจ็ดครับเทวกุลแล้วเสิร์ฟเข้าช่องกลางมาตรงนี้พี่ต้นเปิดหลุดแล้วยกกลับเข้า มาโอ้แล้วเตะเสีย
โอ้โหออกครับ
สิริบุรพาได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ดเกมนักกีฬาสลังครับ
สองลูกเลยครับแจ็ค
จบ
ผลการแข่งขันสิริบุรพาชนะด้วย
เลยครับ
เป็นทาง
เอาเลยครับผม
คะแนนยี่สิบเอ็ดสิบเจ็ดสองทีมสลับมือครับ
ด้านสิริบูรพานะครับชนะ สโมสรตำรวจไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด นะครับส่งผลให้สิริบูรพาเนี่ยเข้าไปรอรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับสโมสรตำรวจก็ไปชิงอันดับที่สามครับ
โห
ครับแสนไกลดาวเรืองครับหรือว่ากล้วยชมโลกแล้วก็เทวกุลวิโรจน์ครับจีดุรรวมถึงธาดาวุฒิพันศิรินะครับผู้เล่นสำรองอีกหนึ่งคนของทีมสิริบูรพา
ครับ คือจุดที่ทำให้แต้ม ฉีกห่างออกไปเรื่อยๆอย่างที่คุณอาบอกเลยครับว่าคือการเสิร์ฟเข้าช่องกลางเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับ กลางถึงสามลูกเลยนะครับแต้มที่ห่างนี่ถึงสามลูกเลยนะครับช่องกลางทั้งหมดนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเล่นกักกันเองนะครับผม
ครับวันนี้แล้วอีกอย่างครับวันนี้ต้องชมเลยครับความมั่นใจของทางด้านเจ้ากล้วยครับแสนไกลดาวเรืองครับมาเต็มร้อยทีเดียว
คือต้องชมว่าในเรื่องของเกมรับนะครับ
ครับ
แล้วก็เกมทำเนี่ยวันนี้มาแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับศิริบูรพานะครับ
โอ้โห นี่ครับดูไฮไลท์นะครับของเกมการแข่งขันนะครับ
ดีมากครับฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทั้งทาง Facebook นะครับทาง YouTube นะครับช่องทางออนไลน์นะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับตอนนี้ยังอยู่ในการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศอยู่คู่ที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับ